โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
ดาเหรอตอนแรกๆใช่ โทษคนอื่นแต่ตัวเองถูกเสมอ ใช่ครับแล้วเรื่องอะไรครับแล้วเรื่องนี่นะคะไม่จะทำเหมือนจำเลยค่ะ เออไม่จะทำเหมือนจำเลยค่ะนะ แต่ตัวเองยิ่งกว่า เออเขาไม่ได้ทำแบบนี้นะ เขา เอฟ ซี สร้างบ้านให้เขา เขาคืนให้ให้หมดทุกบาทจ้า คืนให้มากกว่าเก่าอีกด้วยซ้ำ แล้ว รู้ว่า เอฟ ซี คนที่สร้างบ้านป่วย เขารู้ยังรู้จัก ตอบแทน เออนะครับ ตอบแทนอะไรครับเขาจะเอาไปรักษาตัวไง เขาไม่ได้ออกมาด่าเหมือนมึงนะ เออเขารู้ว่าเขามีพระคุณ อืมอันนี้ก็ไม่รู้นะพี่มิตรนะ อืมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ อ่าหรืออยากจะร่ำจะรวยหรือเปล่าจะไปเล่นไฮโลหรือเปล่าจะเป็นแม่ไฮโลหรือเปล่าไม่รู้นะ อืมนะครับ มันเป็นแบบนั้น แต่ว่ากรรมเวรนี่ แต่ว่ากรรมเวรเนี่ยมันก็มีจริงๆนะครับ นะครับบ้านแตกสลายขาดครอบครัวพังพินาศ ครอบครัวแตกสลาย แล้วทีนี้ มึงทำกับแม่มึงยังไงเดี๋ยวลูกสาวมึงก็จะทำแบบนั้น เออ ใช่เขาไม่ได้ขอเหมือนมึงนะเขาไม่ได้คุยหลังบ้านเหมือนมึงนะ เออพอไปเอกเขาไม่ได้ขอนะเขามาช่วย เออเห็นว่าไม่มีฝาบ้านไม่มีนั่นมีนี่เขาก็ไม่ได้ขอ เขาให้เองเขาเขาสงสารไง ความสงสารเกิดมาจากไหนพี่น้ำพึ่งหวานมาดีครับความสงสารเกิดมาจากไหนเกิดมาจากคำพูดมึง อ่าไม่เหมือนนางนะคะที่เอาเลขบัญชีธนาคารหลังบ้าน เออ นะครับแล้วก็เลขบัญชีแหละครับเปิดรับบริจาคใช่ไหมแรกๆก็เปิดรับบริจาค หลังๆก็อะไรครับพร้อมเพย์ค่ะ <laughs> เออพร้อมเพย์หรอค่ะ
คิวอาร์โค้ดค่ะ
นะ อืม คิว อาร์ Code ค่ะ อืม เลขบัญชีเดิมค่ะอืมนะคนเก่าๆก็น่าจะรู้นะ <laughs> เออ นี่นะคะไลน์นะคะ ไลน์ซื้อของกับไลน์โบอิงเจ็ตค่ะ นะ ไลน์ วี ไอ พี ค่ะ ทำไมถึงว่าอ่าไลน์ วี ไอ พี ทีนี้ วี ไอ พี ยังไง วี ไอ พี คืออะไร เอฟ ซี กระเป๋าหนักนี่ อ่านี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เห็นไหมครับ กับคำพูดของมึงนั่นแหละดูเขาสิดูเราสิมันเกิดมาจากไหนเกิดมาจากหัวปอดมึงนั่นแหละ นะ นะว้าว เอฟ ซี เขาก็โอมาอะไรครับมืดฟ้ามัวดินทีนี้ อ่าเขายิ่งเห็นอกเห็นใจมากกว่าเก่ากว่าเดิม ไว้นะครับเขาก็ดูเนาะจากสื่อจากนั่นจากนี่มีแต่พ่อพระเอกวิ่งเจ้นวิ่งเจ้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหม อืมมันเป็นแบบนั้น เออ ใครที่อะไรครับกระตือรือร้น เออกระตือรือร้นยิ่งกว่าพ่อกับแม่ทีนี้ ยิ่งกว่าเจ้าของตุ๊กตาในนิทานเรื่องนี้ เอาดันดันสามร้อยไลค์หรือยี่สิบไลค์ พี่มนต์พิเศษสวัสดีครับ อ่า แล้วทำไม เอฟ ซี เขาถึงเหนียวแน่น ทำไม เอฟ ซี มึงถึงหายไปหายไปเรื่อยๆก็พฤติกรรมของมึง คนที่เขามาสร้างบ้านเนี่ยเขาเสนอเขาเสนอทำให้เอง แล้วเขารู้ว่า เอฟ ซี คนนี้ป่วย อ่าหรืออะไรนี่แหละเขาก็คืนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์ในเมื่อเขาได้เขามีแล้ว อ่าเขาตั้งหลักตั้งตัวได้แล้ว เขายืนด้วยลำแข้งของตัวเองแล้วแต่มึงยืนด้วยลำแข้งหรือไม่ลำแข้งกูไม่ได้สนกูเอาอย่างเดียวทีนี้ <laughs> เออกูเอาอย่างเดียวกูไม่ได้สน อ่าว่าจะยืนด้วยลำโคงลำแข้งหรือไม่ลำแข้งของตัวเองทีนี้ พี่นิ่มนวลสวัสดีครับ เอาอย่างเดียวทีนี้ เจ้าเดียวนะครับเป็นล้าน อืมแล้วจะมีแฉออกมาเรื่อยๆทีนี้ มีเยอะกว่านั้นอีกทีนี้ อันนี้แค่เจ้าเดียว แล้วแม่นอกไส้มึงออกมาพูดว่าอะไร ฮะ ลูกสาวมึงนี่นะ เอาได้แค่สามหมื่นเหรอ เงินจากการซื้อของจริงหรือเปล่าฮะลูกมึง พูดความจริงหรือเปล่าให้ข้อมูลหมดหรือเปล่า ฮะเอาเงินเขาไปจากบาทนะ ถ้ามึงไม่รู้มึงก็อย่าพูดนะถ้าพูดยิ่งมึงยิ่งเสีย เออ อืม เออ ใช่ไหมล่ะมันเป็นแบบนั้น นะครับ แต่ทีนี้ถึงกับดิ้นถึงกับออกอาการเห็นไหมครับ ไปไม่เป็นทีนี้ กูพูดแล้วนะครับ เออความลับไม่มีในโลกทีนี้ ผลสุดท้าย ปากที่พูดว่าอะไรหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงมันไม่ใช่ หาด้วยน้ำลาย เออหาด้วยอะไรครับวิธีสกปรก อืม โกหกช่วยลูกบอกก็โกหกช่วยลูกเลยเนาะ อืมโกหกช่วยลูกแล้วก็หาตีนให้ลูก เออหาสันแข้งให้ลูกเพื่อนแหละครับหาฝ่ามือให้ลูกเพื่อนแล้ว <laughs> เออนะโอ้แม่ก็ดีดีเลิศประเสริฐศรีทีนี้แม่ดีเด่น <laughs> เออแม่ดีเด่น เห็นไหมครับทนายสุดหล่ออ่ะทำไมถึงอยู่ในคุก บอกว่าให้โดยเสน่หา เอ้าทำไมเขาถึงจับเขาคุกยังไม่ได้ออกมาขนาดเขาเป็นทนายดังนั่นน่ะ ทนายดังระดับประเทศนั่นน่ะ อ่าหลานนอกไส้ของมึงทำไมยังไม่ได้ออกมาจากคุก มันเป็นยังไงเล่าให้กูฟังสิ หืมอีงอกเศษฝรั่ง อืม ให้โดยเสน่หา เงินขนาดนั้นมันต้องคุยกันแหละว่าทำอะไรอะไรบ้าง นะครับอืมแต่เขามีหลักฐานมีนั่นมีนี่ในการโอนให้ นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ อีนี่ก็ทำทุกอย่างทุกวิธีทาง ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำหมูน้ำมันค่าปะยงปะยางค่านั่นค่านี้มันขอหมดเลย เออนี่แหละครับกับคำพูดว่าไม่มียางอายหนังหน้าหนาหน้ามึนหน้าด้านหน้าทน หน้านอแตด อืมมันเป็นแบบนั้นแหละ แม่มันตอนนี้ก็อะไรครับหมดคำที่จะพูดแล้ว ไม่มีคำพูดแล้ว แถไปยิ่งอะไรยิ่งหนักเข้าไปอีกทีนี้ ยิ่งแถยิ่งอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นสลิปไม่ว่าจะเป็นแชท ก็หลุดออกมาทุกวันทุกวันทุกวันนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่าพี่หัวดำนี่นะ คุยกันมากี่ปีกี่ปี เงินหมดไปแต่ผมว่าหมดไม่ใช่น้อย แล้วคนนะครับที่ ไม่อยากออกมาเปิดเผยไม่อยากออกมาเปิดตัวก็มี นะครับคนที่เขาออกถอยออกไปแล้วก็มี เท่าที่ผมได้ยินมานะ นะครับมันเป็นแบบนั้นสูญเงินไปเยอะครับ ช่วยคนแบบนี้นะครับมันไม่ได้อะไรหรอกนะ เห็นไหมครับช่วยไปเป็นล้านคำตอบแทนคือคำด่าคำว่า อืมถามว่าเป็นกะหรี่อย่างนั้นอย่างนี้เออโสเภณีอย่างนั้นอย่างนี้ เออโอ้ยตายแล้วชีวิต